สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรินจังเผือกไปทุกเรื่องอีกเช่นเคย และสำหรับ EP นี้รินจังได้รวบรวมคลิปแมวตลกๆ และจะน่ารักขนาดไหนนั้นไปรับชมกันได้เลย Let's go เริ่มกันที่คลิปแรกดูเหมือนว่าน้องแมวจะไม่ยอมให้น้องหมาเข้าบ้าน จะเข้าไปแล้วนะ ขอเข้าไปหน่อย อย่าเข้ามาออกไปออกไป ปิดประตูใส่แม่ง ไงเจ้าขาสั้น มึงว่าใครขาสั้นหรอ มึงนั่นแหละขาสั้น ถึงกูจะขาสั้นแต่อนาคตกูยาวกว่ามึงนะสัตว์ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา จะสู้เหรอ เอาดิ เอาดิ อย่าเข้ามานะเจ้าขาสั้น เอาดิจะเอา กูไปละสัตว์ ขอกูแดกน้ำแป๊บ โอ้ยไข่กูกระแทกอ่างเลยไอ้สัตว์ มึงทำเหี้ยอะไร มึงอย่าหนีนะ มึงอย่าหนี แม่งโคตรหนาวเลยสัตว์เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นเจอจ้า ก็ไม่เห็นจะเท่าไรเลยนี่หว่าไฟ เอามือจุ่มแม่ง ไอ้ร้อนไอ้สัตว์ หวัดดีเจ้านก ทำไมดูน่ากินจัง แดกแม่ง โอ้ย มึงทำเหี้ยอะไร จะสิงกูเหรอ ไป ไปกู ไป ไป
No, God!
ว้าว น้องสาว เซ็กซี่จังเลย มาอยู่กับพี่ไหม พี่มีอาหารแมวเยอะนะ เป็นยังไงกันบ้าง หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆมีความสุขกับน้องๆแมวเหมียว และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเผือกครั้งต่อไป แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย